มาแล้วค่ะ มาตามคำเรียกร้องของท่านผู้ชมนะคะ ที่แปลงนี้สวยงามตามท้องเรื่องดีแล้วค่ะ ที่แปลงนี้อากาศบริสุทธิ์มากๆนะคะ ถือว่าอยู่ในโซนที่ทำนาสวยงามตามท้องเรื่องค่ะ อากาศดีมาก ด้านหลังเนี่ยเขาเรียกภูเขานะคะ เป็นภูเขานะคะ เขาสารพัดดีนะคะ ที่แปลงนี้ตั้งอยู่ที่ตำบลบ้านเชี่ยนอำเภอหันคาจังหวัดชัยนาทค่ะ ที่แปลงนี้ 25 ไร่ค่ะ ราคาไร่ละเพียง 130,000เท่านั้นเองค่ะ ฟังไม่ผิดนะคะ ไร่ละเพียง130,000เท่านั้นเองค่ะ สวยงามมากๆเลยค่ะทำนาได้ทั้งปีนะคะ ชาวนาที่นี่ทำนาได้ไร่ละเกียนกว่านะคะ สามารถตอบโจทย์ได้ทุกอย่างไม่ว่าท่านจะปลูกบ้านทำไร่ทำนาทำสวนดัดแปลงได้ตามเลยค่ะ และที่สำคัญนะคะที่แปลงนี้นะคะ มีคูน้ำผ่านตลอดเลยนะคะ ดูสิคะ น้ำท่าอุดมสมบูรณ์มากๆค่ะ น้ำท่าผ่านตลอดเลยนะคะ มีคลองน้ำผ่าน และที่สำคัญที่แปลงนี้เป็นโฉนดครุฑแดงค่ะ หากโอนกันในที่ดินหันคาได้เลยนะคะ เนื้อที่ 25 ไร่กำลังดีเลยนะคะ โซนนี้เป็นโซนทำนานะคะ แต่บางแปลงก็จะมีชาวบ้านมาปลูกบ้านหลังเล็กๆ เพื่อรับอากาศดีๆ โอโซนเต็มๆไปได้เลยค่ะ หากท่านสนใจติดต่อได้ที่ลิงก์ด้านล่างนะคะ เราคัดสรรมาเพื่อคนไทยด้วยกันนะคะคลองน้ำดูสิคะคลองน้ำผ่านตลอดนี่ขนาดเป็นหน้าหนาวนะคะ น้ำยังเต็มคลองเลยค่ะ และสามารถทำนาได้ตลอดนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อที่ท่านจะไม่พลาดการติดตามที่สวยๆแปลงต่อไปที่เราจะนำเสนอให้แก่ท่านนะคะ ขอบคุณค่ะ